Q Pocket Harry Potter เตอร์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 
ไดโจปุได เอ้ย ไม่ใช่
ครับ อันนี้นะครับก็เป็น Q Pocket Harry Potter นะครับผม ซึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นงานแท้นะครับ อันนี้ล็อต ของล็อตญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้เป็นงานแท้นะครับผมไม่ใช่ นะครับ ขนาดของนะครับตัว Harry Potter นะครับผมตัวนี้นะครับก็ จะประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ ก็ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น ตัว Harrypotter นะครับผมยกแขนขึ้นออกไปนะครับผมแล้วก็ มีนกเค้าแมวประจำตัวเขาอยู่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องภายนอกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะกล่องภายในให้ดูนะครับแต่นี้ให้ดู สภาพของกล่องภายนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ก็จะมีรูปตัวนั้นอยู่นะครับนี่นะฮะ ตัวนกเค้าแมวเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ แกะออกมานะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับผมตัวงานแท้นะครับผมก็ จะมีกล่องประมาณนี้นะครับผมเป็นงานของงานญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีซีลข้างในนะครับ นี่นะครับ เพื่อเหมือนกับเป็นกันกระแทกอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ซีลนะครับ พลาสติกอยู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นส่วนของหัวแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ก็ ตัวกระจกนะครับก็จะไม่มีนะครับไม่ใช่กระจกนะครับ ตัวแว่นนะครับจะไม่มีเลนส์นะครับผม ซึ่งนะครับก็จะเป็นเหมือนกับมีแค่ตัว แว่นเฉยๆนะครับ นะฮะไม่มีตัวเลนส์อะไรนะครับ นี่นะครับตัวหัว สวยมากนะครับเขาปั้นได้สวยมากนะครับ ถ้าใครเคยเห็นนะครับ หรือว่าเคยดูนะครับ เห็นแบบตัวจริงนะครับ จะเห็นว่างาน QP Pocket เนี่ย เป็นงานที่น่าเก็บมากนะครับ นี่นะครับนี่นะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนกฮูกนะครับ ของ Harry Potter นะครับ ซึ่งเป็นนกฮูกเพศเมียนะครับผมนี่นะครับก็จะ เกาะแขน Harry Potter อยู่นะครับผม นะครับนี่นะครับ นี่นะครับในส่วนของตัวเสื้อนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของบ้าน นะครับที่แฮร์รี่อยู่นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่นะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเป็น งานเขียนนะครับของ J.K. Rowling นะครับผมอันนี้นะครับทุกคนน่าจะพอทราบกันดีอยู่ แล้ววันเกิดของเขาก็จะเป็นวัน เดียวกันกับ วันเกิดของ J.K. Rowling นะครับซึ่ง J.K. Rowling ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะครับ ประวัติของเขานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นซีลอยู่นะฮะ ผมจะไม่แกะนะครับผมก็คือแบบก็จะเป็นอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ จะไม่แกะออกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับผมที่เว็บไซต์ QP Plaza ได้นะครับ หรือว่าเพจ QP Plaza นะครับผม นะฮะ อาจจะเป็นของขวัญหรือของสะสมก็ได้นะครับผมวันนี้นะครับตัวกล่อง นะครับตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาดประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ